หลายคนถามว่าทำไมช่วงนี้ลุงไม่ค่อยโพสต์เรื่องต้นกำยาน อ่า ให้ภาพมัน มันมันบอกแล้วก็เล่าเรื่องแล้วกันนะครับ นี่ไงครับ ต้นกำยานของลุงมันมันพักตัว นะครับ พวกนี้เป็นไม้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ พอพอในช่วงฤดูใบไม้ผลิ นะ อ่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ มันก็จะใบร่วงแบบนี้ฮะร่วงแล้วก็หมดต้นเลย เข้าใจว่าต้นนี้น่าจะน่าจะเป็นการที่ลมพัดมากแล้วก็โยก แล้วก็รู้สึกว่าสั่นไหวก็เลยทิ้งใบไปหมดเลย แต่บางต้นก็จะไม่มีไม่มีใบ ส่วนสำเนานะครับที่ทำออกไปจากต้นนี้นะที่เป็นกิ่งตอนนะเนี่ยครับเป็นกิ่งตอนที่ลุงตัดออกไป ออกดอกหมดเลยนะครับ เป็นดอกเฉยเลย อันนี้คือ Boswellia neglecta นะครับเป็น black กำยานนะครับ เป็นกำยานสีดำนะครับตัวนี้นะครับ